ก็จะได้ลาย สวยๆอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับบ่าวกรุง Channel สารพัดงานช่างนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำพื้นลอฟนะครับเป็นผมจะทำห้องนอนนะครับพื้นห้องนอนนะครับทำเป็นพื้นลอฟนะครับ จากผลิตภัณฑ์ของ The Loft นะครับ ก่อนอื่นผมเตรียมพื้นผิวไว้แล้วนะครับ หลังจากที่ผมเตรียมพื้นผิวไว้แล้วนะครับทำความสะอาดแล้วนะครับ ผมก็จะทาน้ำยาครับของ The Loft นะครับ ผสมน้ำ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับทาในเที่ยวแรกนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับตามคำแนะนำนะครับ อันนี้หลังจากที่ผมทาไปรอบแรกแล้วนะครับปล่อยให้แห้งแล้วผมก็จะทารอบสองนะครับ ด้วยน้ำยาตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ไม่ต้องผสมน้ำนะครับทาเพียวๆเลยนะครับเป็นรอบที่สองนะครับ เพื่อป้องกันความชื้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทากันเลยนะครับ ส่วนในรอบที่สองนะครับเราจะทาน้ำยาตัวนี้แบบเพียวๆนะครับไม่ต้องผสมน้ำนะครับ อันนี้ไม่ต้องผสมน้ำนะครับในรอบแรกเราผสมน้ำหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อันนี้ที่เหลือนะครับจากที่ทาเมื่อคืนนะครับนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปทากันเลยครับ สำหรับการทารอบสองนี่จะไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะครับ แต่ทารอบแรกก็จะเปลืองหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นมันแห้งเนาะ อ่ามันดูดซับ น้ำยาเข้าไปได้ไวนะครับ ส่วนรอบสองนี่หลังจากที่เราทารอบแรกไปแล้วน้ำยามันก็จะเคลือบไว้นะครับ มันก็เลยทำให้ทารอบสองนี่ไม่ไม่ค่อยเปลืองเนาะ หลังจากทาน้ำยาในรอบที่สองไปแล้วนะครับผมก็จะทิ้งให้แห้งไปประมาณหนึ่งถึงสองถึงสองชั่วโมงนะครับ ของที่แถมมาในถังนะครับ ก็จะมีพวกเกียงพวกกระดาษทรายคู่มือนะครับ แล้วก็แว็กนะครับ เป็นแว็กนะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อปูนนะครับ เราก็จะนวดให้มันเข้ากันก่อนนะครับ พอแห้งแล้วเราก็มาฉาบรอบแรกเลยนะครับ รอบแรกเลยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเกียงเกียงเหล็กนะครับเกียงขัดมันนะครับเป็นตัวฉาบนะครับ จะได้ง่ายหน่อยเนาะ รอบแรกเราผมไม่ได้เน้นลายนะครับตามคำแนะนำก็เลย เอาให้ทั่วก่อนนะครับรอบแรก เอาปิดพื้นผิวก่อนนะครับ เทเลยดีกว่า รอบแรกเราไม่เน้นลวดลายนะครับเราจะเน้นให้มันเต็มพื้นที่ไปก่อนนะครับให้ปกปิด เนื้อปูนเก่าของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้ให้มันเต็มพื้นที่ก่อนนะครับ หลังจากรอบแรกแห้งสนิทแล้วนะครับ ผ่านไป สองชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็จะมาลงรอบสองเลยนะครับ รอบสองก็ปาดให้ทั่วเหมือนกันนะครับยังไม่ทำลายนะครับ หลังจากรอบสองแห้งแล้วก็มาสร้างลายกันเลยนะครับ จะสังเกตเห็น ว่าลายขึ้นแล้วนะครับ จะมีลายขึ้นแล้วนะครับ นี่ถ้าลงแว็กแล้วก็เคลือบ ก็น่าจะลายน่าจะชัดเด่นขึ้นกว่านี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็รอแห้งนะครับรอแห้งแล้วก็ ลงแว็กแล้วก็เคลือบนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะลงแว็กเลยนะครับ แว็กก็จะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ จะเปิดก่อน เป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ เดี๋ยวเรามาลงกันเลยครับ ไล่จากมุมนั่นก่อนเนาะ จะมืดๆหน่อยเนาะ เกือบเต็มพื้นที่แล้วครับ ดู ลวดลายเด่นชัดขึ้นมาทันทีเลย เทียบกับที่ยังไม่ได้ทาแว็กนะครับ หลังจากเราลงแว็กเสร็จแล้วนะครับลงจนแห้งแล้วนะครับเราก็จะมา ลงน้ำยาเคลือบกันเลยนะครับ ลวดลายก็ขึ้นแล้วนะครับ แล้วเรามาลงน้ำยากันเลยนะครับ น้ำยาก็เป็นของ The Loft นี่นะครับ The Loft เอส อาร์ นะครับเป็นน้ำยาเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ฟองน้ำนะครับลูบ ตามใน คำแนะนำของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากมุมในก่อนนะครับ ไม่รู้โดนหรือเปล่าครับมองไม่เห็น ดูเงาขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะมาดูกันครับหลังจากผมทาน้ำยาเคลือบเงาไปแล้วสองรอบนะครับ ความเงาก็จะ ประมาณนี้ครับเงางาม ภาพรวมนะครับ สวยงามเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบสไตล์ลอฟนะครับ อันนี้ผมความชอบส่วนตัวนะครับผมไม่ชอบปูกระเบื้องนะครับ อย่างนี้ มันง่ายนะครับแล้วก็เราทำเองได้ ผมทำสองห้องนะครับเป็นห้องนอนนะครับมาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้คือห้องที่ แต่งลายนะครับใช้เกียงปาดไปปาดมาเนาะแต่งลายเนาะก็จะได้ลายประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นฉาบสองรอบเฉยๆนะครับใช้เกียงขัดมันฉาบนะครับ มาดูห้องนี้กันครับ ห้องนี้ลายก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ใช้เกียงขัดมันฉาบนะครับสองรอบนะครับไม่ได้ไม่ได้ใช้เกียงทำลายนะครับไม่ได้แต่งลายนะครับ ลายก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อาจจะเลื่อมเลื่อมไฟหน่อยนะครับ ลายก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามเป็นแบบนะครับ เป็นธรรมชาติไปเลยไม่ต้องแต่งลายนะครับเนี่ย เสร็จแล้วสวยเลยนะครับ เรียบลื่นนะครับ สไตล์ลอฟนะครับ สำหรับใครที่ ต้องการความรวดเร็วนะครับ ก็ ทำได้นะครับอย่างผมนะครับใครๆก็ทำได้นะครับ นี่ก็คือ ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ถือว่าภาพรวมออกมาดีครับ เปิดไฟนิดนึงวะ เปิดไฟนิดนึงครับ อ่าสวยงามกันเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ